สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีบางซื่อครับ ตอนนี้สถานีบางซื่อในยามเย็นๆนะครับ มีรถไฟจอดอยู่หนึ่งขบวน แล้วก็มีผ่านไปแล้วอยู่หนึ่งขบวน ตรงหน้าครับ สถานีกลางบางซื่อ วันนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศนะครับการเปิด ให้บริการ แบบเก็บเงินนะฮะ ของสายสีแดง วันแรกเลยนะครับวันนี้ เปิดใช้แบบเก็บตังค์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ซึ่งก็เป็นวันแรกที่ เปิด ใช้บริการแบบเก็บเงินนะครับ เราเข้ามาแล้ว ผู้โดยสาร จุดนี้ก็ดูบางตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดขายตั๋วกันดีกว่า จตุจักรครับ เป็นเหรียญนะครับ แตะเข้าไปแล้วก็เข้ามาเลย ผู้โดยสารบางตาครับ เป็นเหรียญแบบเดียวกับรถใต้ดินนะครับ อันนี้เราจะไปสถานี จตุจักรนะครับที่ซื้อไว้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันก่อน จุดนี้เคยมีน้ำรั่วนะครับ เคยมาถ่ายไว้แล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะหน้าฝนก็ไม่มีแล้ว มองไปอีกด้านนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีตู้จำหน่าย ตั๋วโดยสารแบบอัตโนมัติด้วยแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์สำหรับซื้อ จำหน่ายตั๋วด้วยนะฮะอีกฝั่งหนึ่งส่วนผมเข้ามาก็คือ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่ผมเดินเข้ามาเมื่อครู่ ผู้โดยสารทางนี้น้อยหน่อย ส่วน ทางนี้น่าจะเป็นจุดที่เขา เดินออกมาจากรถ ใต้ดินนะครับ ก็คือขึ้น เดินลอดอุโมงค์ใต้ดินมาแล้วก็ ขึ้นมาตรงจุดโน้น ก็เลยจะมีผู้โดยสารเยอะทางฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่ผมเข้ามาจะไม่มี เราดูกันนะฮะ อันนี้จะเป็นผู้โดยสารที่มาจากรถไฟใต้ดิน ก็จะขึ้นมาเชื่อมต่อกับรถไฟสายสีแดงได้นะครับ เพราะว่ามีอุโมงค์ทางลอดทางเชื่อมนะครับ ที่อยู่ข้างล่างโผล่ขึ้นมาก็จะเป็นทางนี้จะหนาแน่นนะฮะผู้คน ถ้าเรามาจากสายสีแดงเราก็ลงไปเชื่อมต่อสายใต้ดินตรงนี้ได้นะครับ ไปที่หัวลำโพงแต่ว่า ค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากๆเลยนะฮะ น่าจะเยอะเอาการอยู่พอสมควร จุดนี้เป็นจุดขึ้น ฝั่งที่จะไปรังสิตนะครับ เพราะว่าถ้าจะไป ตลิ่งชันนู่นนะครับ ทางโน้นเลย จุดนี้เป็นทางลอดทางเชื่อมนะที่มีผู้คนเดินขึ้นมาจากรถไฟใต้ดินนะครับ ก็จะมาต่อสายสีแดงอีกทีหนึ่ง อนาคตถ้า เชื่อมกันหมดเลยนี่น่าจะดีมากเลยนะครับ จุดโน้นก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับ ก็จะกดซื้อตั๋วกันได้เลย แล้วก็เดินเข้าที่ สถานีได้เลยนะครับ ก็ฝั่งนี้มันอยู่ติดกับอุโมงค์ทางลอดทางเชื่อมกับ MRT นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางเส้นทางไปรังสิตนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นรถที่มาจอด ถ้าขาออกจะขึ้นฝั่งโน้น ส่วนรถสีแดงที่จอดอยู่ฝั่งโน้นเป็นรถที่จะไป ตลิ่งชันนะครับ วันนี้เราก็มาสำรวจพื้นที่อีกทีหนึ่ง ก็จะมี บรรยากาศที่ผู้คนไม่เยอะเลยครับ ในวันที่เก็บค่าใช้จ่ายวันนี้ในช่วงเย็นนะครับ ช่วงเลิกงาน ในส่วนของรางนะครับ ชั้นในตรงนี้จะเป็นรางรถไฟฟ้าสีแดงนะ ส่วนรางตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นรถธรรมดา ดูจากข้างบนนะฮะ ตรงนี้จะมี รางสายไฟเหนือหัวอยู่ แต่ฝั่งโน้นก็จะไม่มีน่าจะตรงนั้นจะเป็นรถธรรมดา ก็จะคู่กันไปนะครับสองฝั่ง ตอนนี้รถกำลังเข้ามาแล้ว ขบวนสีแดงกำลังเข้ามาครับ ตอนนี้ขบวนสายสีแดงนะที่มาจากรังสิตนะครับ ก็จะเข้ามาจอดตรงนี้นะ เราจะมาเทียบชานชาลาตรงนี้เลย
ท่านผู้โดยสารกรุณาโปรดระมัดระวังเมื่อก้าวเข้าสู่ขบวนรถไฟของชานชาลา
จอดแล้วครับผู้โดยสารมาจากทางรังสิตนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.เข้าไปเดินตรวจดูด้านในรถนะครับ เดี๋ยวตัวรถก็จะปิดแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะออกไปด้านหลังสถานีนะฮะ ไปแล้วครับ อันนี้เขาจะออกไปโผล่ด้านหลังสถานี บางซื่อนะครับสถานีกลางบางซื่อ เมื่อ ออกไปแล้วนะครับเขาก็จะกลับเข้ามาที่รางทางนี้ครับ เพื่อมารับผู้โดยสารแล้วก็ออกไปที่รังสิตอีกทีหนึ่งครับ ก็อันนี้นะฮะผมก็เห็น แล้วก็ถ่ายไว้ทุกวันนะครับที่เขาวิ่งออกไปด้านนอกนะครับจะถ่ายตอนกลางวันนะฮะ ทีแรกผมก็นึกว่าเขาออกไปทดสอบระบบหรือรออะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วเขาถ้ามาจอดฝั่งนี้นะครับจอดฝั่งนี้ก็คือส่งผู้โดยสารลงเขาก็จะขับออกไปนะครับไปรอที่ด้านนอกแล้วก็สับรางแล้วก็กลับเข้ามาด้านนี้ ซึ่งผมก็เคยนั่งมาทางนี้นะฮะแล้วก็มาลง ทางด้านนี้ แล้วเขาก็ออกไปด้านโน้น แล้วเขาก็จะกลับเข้ามารับทางนี้นะครับทางโน้นกับทางนี้ <laughs> ขณะนี้รถไฟที่ออกไปนะครับ ก็กำลังกลับเข้ามา กลับมาที่รางนี้นะครับ ผู้โดยสารก็พร้อมนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะช่วงเลิกงานนะครับ เมื่อกี้เข้ามายังไม่มีคนตอนนี้ผู้คนก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ชานชาลาเสมอตัวรถนะครับข้อดีเดินเข้าเลยครับ แวบเดียวครับ หายหมดเลย มีวิ่งมาด้วยครับ นี่นะครับเมื่อคู่ที่รถเขาออกไปจากฝั่งทางโน้นนะครับ แล้วก็กลับออกไปข้างนอกแล้วก็มาจอดด้านใน อีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับรับผู้โดยสารแล้วก็วิ่งกลับไปที่ รังสิตครับตอนนี้ผู้โดยสารก็วิ่ง วิ่งกันตาแตกเลยครับ <laughs> รอพอก็เป่านกหวีดกดดันได้เหลือเกิน วิ่งครับวิ่งวิ่ง โอ้โหวิ่งกันพืดพลัด หมดแล้วครับ เกือบไม่ทันครับ ปิดประตูแล้วครับ เตรียมออกวันนี้หนึ่งขบวน รปภ.ทำความเคารพปุ๊บรถออกไปแล้วครับ มุ่งหน้าไปรังสิตครับเดินทางด้วยความ ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ มีผู้โดยสารตก มาไม่ทันครับ <laughs> ออกไปก่อนแล้วรอรอบถัดไปครับ นี่เราก็จะออกกันแล้วนะครับ เจ้าเหรียญนี้ก็อันเดียวกับที่ รถใต้ดินเดี๋ยวตอนออกเราก็ต้องหยอดเหรียญ ปั๊บออกแล้วครับ จุดซื้อตั๋วนะครับ ที่เป็น จำหน่ายตั๋วเป็นเครื่องอัตโนมัติก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนดูแลอำนวยความสะดวกให้อยู่คอยแนะนำ ผู้ใช้นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ฝั่งที่ออกจากสถานี รถใต้ดินนะครับจะหนาแน่นมากแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มาจากสถานีรถไฟจะ แทบไม่ค่อยมีผู้คนนะครับ จุดขายตั๋วก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ก็ล้นหลามครับผู้ใช้บริการ อนาคตอาจจะมากขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีป้ายบอกว่ารถไฟความเร็วสูงนะฮะแล้วก็ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์นะครับที่จะมาทางนี้ แต่ว่ายังไม่มีการได้สร้างใดๆนะครับ ผู้คนที่อยู่ด้านในนะครับก็จะวิ่ง รีบไปแล้วตอนนี้ 18:50 น.นะครับ เราก็เดินกินลมชมวิวอยู่ เรื่อยเปื่อย Take Photo วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมรับฟัง การ พาเดิน ชม ขบวน รถไฟนะครับวันแรก ที่เปิดใช้บริการโดยการเก็บเงิน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ